กราบสวัสดีครับพ่อพี่น้อง FC ทุกท่าน มื้อนี้พอเที่ยงได้มาติดตามตัวเลขกับแม่บัวเนาะเพิ่นว่ามีความฝันโอ้แต่ว่าเลขเพิ่นก็ พลาดนิดเดียวเด้อครับผมท่านผู้ชม งวดออก63เพิ่นให้53งวดออกนี่งวดที่ผ่านมาออก31เพิ่นให้32โอ้ย แต่ว่าเพิ่นว่า มาแล้วครับผมมามื้อคืนบ่แม่บัว
แม่นมาเมื่อคืน
มามื้อคืนนี่ว่าซั่นคันกูมาบอกมึงตัวนี้บ่ถือกูสิบ่มาหามึงอีกจักเทื่อเพิ่นว่า เอ้ยสิถิ่มสิปาลูกหลานปานนั้นบ่เนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะแต่ว่าคันผู้ใดซื้อเป็นเนาะ32เพิ่นบอก32ซื้อขึ้นซื้อลงก็แต้มเดียวเด้ก็พอซื้อขึ้นซื้อลงอยู่เด้ เลขมันบ่ได้หลายตัวครับผมแต่ว่าคือว่าล่ะครับงวดที่ผ่านมามีเลขคุณยาย มีเลขคุณยายมาเป็นตัวหลอก แต่ว่ามื้อนี้แม่บัวว่ามีแต่ตาจันมาบ่
มีแต่ตาจันมา
โอ้ตา
มาถามข่าวถามข่าว
โอ้เนาะอ่ะครับผมก่อนอื่นกะกล่าวสวัสดีครับแม่บัวสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
มาฟังเมืองน้ำกันครับผม ก็ลองเมืองเนาะครับผมเนาะไผมักค่อยเอาครับผมคือว่าล่ะครับมีความฝันบ่เที่ยงกับมาติดตามมานำเสนอให้พี่น้องบอกพี่ตอนน้องครับผม ถ้าไผมักค่อยจัดเด้อครับผมบ่มักเข้ากับบ่ว่ากันเนาะครับผมเนาะ ว่าเลยแม่บัวเพิ่นมาเมื่อคืนมันมาได้บ่
เพิ่นมาเมื่อคืนนี่แล้วบันมาด เพิ่นมาถามข่าวถามข่าว
ยังให้หน้าดำแท้ๆนี่
ถามข่าวถามข่าวเนาะเพิ่นมาผู้เดียวบ่ฟื้นก็บ่มาน้ำยายก็บ่มาเดี๋ยวนี้
หันมาทางนี้แน่มันจังหน้าใส
ยายก็บ่มายายบ่มาเลยให้ตาตามาผู้เดียว
มีแต่ตาจันมา
มาตาตาจันล่ะมาถามข่าวถามข่าวว่า เป็นจังได๋ลูกเอ๋ย มันก็คือมันลอยหน้าลอยหลังอยู่แถวเพิ่นว่า
มันคือลุยนาลุยหลังแต่เพิ่นว่าบ่
เพิ่นบ่ว่าลุยหน้าลุยหลังเพิ่นว่าลอยหน้าลอยหลังติ
ร้อยนาร้อยหลัง
ลอยหน้าลอยหลังอยู่แท้มันคือบ่เข้าไทเลขเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นก็ยอมรับอยู่ว่าเลขเพิ่นหลุย
เพิ่นยอมรับอยู่เด้ แม่บัวก็เลยว่าเป็นหยังล่ะคือบ่บอกให้มันถือโอ้ยก็ว่ามันสิถือคักๆแล้วเพิ่นว่า ไปเอามาคักๆเด้บ่ไปเอาเพิ่นว่า งวดนี้นะเพิ่นว่าคันบ่ถือนี่พ่อสิบ่มาบอกจักเทื่อเพิ่นว่า งวดนี้คักๆเพิ่นว่า แม่บัวก็เลยสอดขึ้นเนาะ เว้าคำใดก็มีแต่คักๆว่าซั่นดอก คักบ่เข้าจักเทื่อ งวดนี้ล่ะบ่เข้าคันบ่เข้าอีหลีสิบ่มาหาจักเทื่อเลยบัดนี้เพิ่นว่า
โอ้สิถิ่มลูกถิ่มหลานซะบ่บัดนี้
พะลั่นปานนั่นล่ะเพิ่นว่า รับประกันเลย 100% เพิ่นว่า เพิ่นบอก
แต่ว่าเพิ่นของเพิ่นก็บ่ถือว่าหนีไกลกันได้ครับผมท่านผู้ชม คันผู้ใดได้ติดตาม ตัวเลขของผีตาจันนี่เป็นภูมิเจ้าที่อยู่นี่ ถือมา3งวด4งวดได้ครับผมถึงบ่มาพลาดก็บ่ว่าพลาดแบบน่าเกลียดให้53ออก63ให้31ก็ให้32ออก31เห็นบ่ครับผม ถ้าซื้อขึ้นซื้อลงแต้มเดียวเท่านั้นเนาะ
แม่น
เพิ่นว่าจังไดอีกแม่บัว
เพิ่นเขามาบอกเลยนะงวดนี้
ว่าจังไดตัวใด
853
853
แม่น
ก็ยังมีเลขตัวเก่าอยู่เนาะ
ก็จังว่านั่นติมันสิมีตัวเก่าบ่
แต่ว่าอย่าว่าได้เลขเดี๋ยวนี้บอกกลับไปกลับมา
เห็นบ่มันก็กลับไปกลับมาอยู่เนาะ เข้าซ้ายเข้าขวาอยู่ บอก853เลยงวดนี้
853
แม่น
ลองพิจารณาเบิ่งครับผมท่านผู้ชม บอก 3 ตัว
มาก็บ่ นั่นล่ะมาก็มานั่งข้าวเดียวมานั่งคุยนั่งเว้าอันนั้นอันนี้แน่โน่นนี่แน่นั่นล่ะ
แต่
เว้าแล้วก็ไปบัดนี้
ว่าที่แน่ๆคือมาถามเบิ่งว่าเป็นจังไดเลขมันคือลุยหน้าลุยหลังเพิ่นว่า
แม่นเป็นจังไดมันคือลุยหน้าลุยหลังแท้ลูกแม่นพ่อก็คือจังไปหามาให้คือจังบอกหม้องหันไปหม้องหันหม้องนี้ว่าซั่นเพิ่นว่า
มันคือว่าล่ะงวดนึงหันเป็นสัญจรพร้อมเด้
แม่บ่ฮู้คือกันล่ะ
เป็นสัญจรพร้อมงวดนึงหัน
แม่น
หวยสัญจรครับผม ถ้าออกกับทีอาจจะเข้าเต็มๆกับเป็นไปได้เด้ มันเป็นสัญจร อ๋อเพิ่นก็พยายามหาให้อยู่เนาะ
พยายามหาให้คือกันนั่นล่ะ แต่งวดนี้มันรับประกันคักประกันแน่แท้หรือสิบ่มาหาลูกหาหลานอีกบ่
บางคนเขาว่าได้ผีบอกหนคนบอกขึ้นนี่ <laughs> เราบอก32หนลงมาเป็น31โอ้งวดนี้บอกตัวไหนก็งวดนี้
กับผี 853
853 3ตัวเข่งๆเลย
แม่น
2ตัวเด้
สองตัวบ่บอกบอกตัวเดียวนั่นล่ะ
853 853ครับผมท่านผู้ชม
สองตัวก็สิไปหามาให้อยู่เอาจังๆโลดงวดนี้เพิ่นว่า
เอา3ตัวจังๆเลย
แม่นเอาสามตัวจังๆไปก่อนพุ่นน่ะ
เตรียมสมุดปากกาไว้จะจดเลยครับผมท่านผู้ชมอย่าสิลืม ถึงพอเที่ยงว่าถึงของเพิ่นจะพลาด2งวดซ้อนก็จริงอยู่ครับผมแต่ว่าเป็นตัวเลขที่พลาดแบบว่า พลาดที่ว่าบางคนซื้อถือนะครับผม เพราะบางคนเพิ่นซื้อเคยบางคนอาจจะเคยเห็นว่าเพิ่นเคยบอกขึ้นบอกลงเพิ่นบอก32อาจจะสิลง31จังซี่33จังซี่ก็เป็นไปได้เนาะครับผมเนาะ มันมีได้บางคนเพิ่นก็สลาดเล่นก็มีแต่ว่าบ่ว่ากันละครับผมเนาะก็แล้วแต่โชคไผหมานมันเพราะเที่ยงว่ามันก็อยู่น้ำดวงน้ำเป็นโชควาสนาเจ้าของน้ำครับผมบอกน้ำเรื่องตัวเลขนี่เนาะ ถ้ามีโชคมีดวง ก็คือจังบางคนน่ะเนาะ ว่าบ่แม่นบางคนล่ะมันก็หลายคนอยู่ <laughs> บ่เว้าดอกอะ เพิ่นบอกตัวเดียวเข่งๆเลย
แม่นตัวเดียวเข่งๆเลย
บอกแล้วก็เว้าคุยกันแน่เพิ่นก็หนีไปเลยแต่ว่ายายบ่ได้มานำงวดนี้
แม่นเพิ่นก็เมื่อ ยายบ่มาเลยงวดนี้
เอาครับผมเดี๋ยวไปถ่ายเบิ่งตัวเลขนำกันเตรียมสมุดปากกาไปจด ผู้ใดแคปหน้าจอเป็นถ่าแคบครับผมเดี๋ยวพอเที่ยงจะขึ้นตัวเลขให้พี่น้องได้แคปหน้าจอไว้เบิ่งหรือว่าเอาจดใส่กระดาษไปพี่ให้น้องเบิ่งเนาะครับผมเนาะ ครับผมท่านผู้ชมตัวเลขของแม่บัวเนาะครับผมเนาะประจำของงวดวันที่16กันยายน2568ครับผม ผีตาจันมาบอกแต่ต้นวิกเพิ่นก็มายอมรับอยู่ว่าเลขเพิ่นเป็นหยังคือบ่เข้าช่วงนี้ ตามจริงเพิ่นก็ไปหามาให้ไปเบิ่งมาให้อยู่คู่หม่องคู่บอนอยู่กองสลากก็ไป แต่เหตุจังไดมันคือพลาด แต่ว่ากับพอเที่ยงว่าพลาดแบบบ่น่าเกลียดเนาะครับผมท่านผู้ชมเนาะ บอก 32 ออก 31 บอก 53 ออก 63 ครับผม งวดนี้ 853 ตัวเดียวเก่งๆเลย 853 ตัวเดียวเก่งๆ ตาจันบอกว่าบ่ให้คุณยายมานำมาเว้ากวนว่าซั่น <laughs> มาบอกแบบว่ามันขันคุณยายเว้านำจังซี่เนาะมันก็เป็นเผไปนำเลขคุณยายนำแน่คันมีแต่เลขตาจันนี่เลข3ตัวชุดหนึ่ง2ตัวชุดหนึ่งนี่พอเที่ยงก็มั่นใจว่าหลายคนหลายท่านคงสิซื้อขึ้นซื้อลงอยู่เนาะเอาเนาะครับผมลองพิจารณาเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงก็ติดตามให้แค่เป็นแนวทางล่ะครับผมแม่บัวมีแนวทางพอเที่ยงก็มาฝากพี่ตอนน้องเนาะมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานครับผมถ้าบ่มัก853ทั้ง3ตัวก็ตัดเลนเอาครับผม8558 8338แล้วก็5335เนาะครับผมเนาะ เดี๋ยวยังถามเบิ่งอีกครั้งหนึ่งว่าตาจันสิมาบอกเลข2ตัวอีกบ่แต่ว่าก็มั่นใจเพิ่นเคยมาบอกก็ต้องมาบอกคือเก่าแต่ว่าเพิ่นรับรองว่าขันบ่ถืองวดนี้เพิ่นจะบ่มาหาแม่บัวอีก ฮะสุดท้ายนี้ให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานเด้อครับผมท่านผู้ชม853จดไปเบิ่งครับผม ผู้ใดซื้อไว้ลอตเตอรี่ก็ขอให้ถึงรางวัลที่หนึ่งเนาะครับผมเนาะ หรือว่าผู้ใดซื้อดินหมดดินแกนไว้ก็ให้ถือ3ตัวตรงๆจังๆคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าก่อนจากกันคือเก่าครับผมท่านผู้ชมพอเที่ยงเอาของดีมาฝากพี่ตอนน้อง เป็นของซอยขาดซอยขายสีพึ่งน้องช้าง แม่บูชาไปแล้วขายของดีดีครับผมกลับมาบูชาให้ลูกอีกครั้งหนึ่งผู้ใดได้เอาไปซอยขาดซอยขาย ไปฟังรายละเอียดจากปากปูเลยครับผม ขอบคุณหลายๆครับแม่บัวขอบคุณหลายๆครับ
ดีจ้า
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยม ค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลง เครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดโตไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหัก ผู้ชายเห็นผู้ชายหลง หรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขาย เคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยง แต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้ว ขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็น เอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขาย เดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆ จากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่กี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายกับบริตกดำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องสร้าง สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าสร้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสิไปเชื่อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเอง
อืม
อันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะมาลดผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องช้างมีหนังช้างมีงาช้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา
อืม
เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อฝากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีกฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คือจังซี่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ถ่ายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันมันจะทิวดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบลคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา